ป๊อกปิยธิดา เซอร์ไพรส์วันเกิดตั๊ก เขินหนักมากของขวัญพิเศษที่สุด เป็นโมเมนต์วันเกิดที่น่ารักอีกแล้วนะคะ เรียบง่ายและก็เต็มไปด้วยความหวานค่ะ นี่เป็นโมเมนต์วันเกิดค่ะ มีการเซอร์ไพรส์ล่วงหน้าให้กับตั๊ก นภัสกร มิตรเอม โดยภรรยาสุดที่รักคุณป๊อกปิยธิดานั่นเองค่ะ มีการเซอร์ไพรส์เล็กๆ ระหว่างปาร์ตี้ฉลองปีใหม่กับเพื่อนนักแสดงจากซีรีส์ Hangout ที่นำทีมโดยแพนเค้กเขมนิจ ขวัญอุสามณี และชิปปี้ซิริน โดนัทมนัสนัน และผู้จัดคนเก่ง บีบี เอกนรีนั่นเองค่ะ ซึ่งระหว่างที่ทุกคนกำลังสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับงานปาร์ตี้ค่ะ คุณตั๊กเนี่ยแยกตัวจากแก๊งหนุ่มๆ มาหาป๊อกที่นั่งสนุกสนานอยู่กับเพื่อนๆ เมื่อเห็นสามีเดินมา ป๊อกรีบส่งสัญญาณให้เพื่อนร่วมมือกันก่อนจะหยิบเค้กผลไม้ขึ้นมาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับสามีสุดที่รัก ทำเอาตั๊กเนี่ยเขินจนหน้าแดงเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะก็ยังมีการบิวให้มอบจูบเป็นของขวัญพิเศษด้วย งานนี้ก็ความหวานพุ่งมากๆเลยนะคะ ซึ่งสาวป๊อกเนี่ยก็ยอมทำนะคะตามเสียงเชียร์ของเพื่อนๆ และก็ท่ามกลางเสียงโห่แซวและรอยยิ้มของเพื่อนๆมากมายค่ะ หลังจากจบงานป๊อกปิยธิดาได้โพสต์คลิปโมเมนต์อบอุ่นนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยนะคะ ทำให้มีทั้งเพื่อนในวงการและแฟนๆเนี่ยแห่คอมเมนต์ร่วมอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้กับคุณตั๊กอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นความรักและก็ความหวานที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะสำหรับคุณตั๊กและก็คุณป๊อกที่ครองรักกันมาอย่างยาวนานค่ะ ยังไงก็ Happy Birthday คุณตั๊กด้วยนะคะ